จะมาอัปเดตการแลิกเปลี่ยนเดี่ยนแล้วกคถอนเดี่ยนก่อนอ,อื่นก็นให้เข้ามากระเป๋าหีก่งก่าเข้ามากระเป๋าแล้วจะมาแลกเปลี่ยนก่อนเนาะเปียนเป็นเลียนเอ LCC นี่เนาะให้มาเป็น Entity น,นี่ก่นอนเข้ามากระเป๋าเนาะ,ะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนนี่อาจะแลกเปลี่ยนอยู่ HCP เนาะ HCP LCC ไรอยู่สาวเลียนเนาะโอเค กดเรียเปลี่ยนเลยโอเคหลังจากเรียเปลี่ยนล้วเนาะมันมันก็จะมาเป็น่นเงิน USD T เนาะนี่มาเป็น USD T เรียบร้อยอเนาะหลังจากนั้นเราจะทำการถอนเนาะถอะน,นการถอนเลยโอ้ยสัญญาณซะโอเคถอนหมดเลยเนาะ เงเินลาวก็จึง่อยู่สี่แสนบาเนาะสี่แสนสิบสองบาทกนลำเนินเลยนี่เนาะเราจะทอนเป็นเครือข่ายอะทีแอสีสาวเนาะ,ะจะเสียด่คาทามีย,มยูาเอร์เซนต์เนาะหอร์เซนี้จะถึออยู่อ่งจุดเป็นแดเดือนเนาะคาทามียม โซ่เลยเรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นก็รอทาเนาะเออรอทาเนาะหลังจากนั้นก็รอทาเนาะอยู่ในระหว่างการกระสอบเนาะอะรอะทาเลยเบิ้งขายแรงพมดเล